สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการประกอบสปริงสตาร์ทนะครับของHonda Wave 110i นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำการประกอบสปริงสตาร์ทนะครับผมมีคำแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเมื่อเราทำการผ่าเครื่องออกมานะครับมันจะมีจุดบอดนะครับจุดที่เราจะพลาดนะครับแล้วก็หลายๆท่านเคยพลาดมาแล้วนะครับในขั้นตอนของการประกอบชุดเกียร์แล้วก็ชุดเครื่องนะครับของตระกูลเวฟนะครับทุกท่านนะเอานะครับอันดับแรกเลยนะครับเรามาพูดถึงนะครับคำถามที่ถามกันเข้ามาบ่อยๆเลยนะครับว่าประกอบเครื่องไปแล้ว ขับอยู่นะครับเกียร์4นะครับผมจะเล่นคลัตช์เกียร์4แต่รถมันกระโดดข้ามไปเป็นเกียร์ว่างนะครับมันไม่ล็อกเกียร์4ให้นะครับมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ถามกันบ่อยๆนะครับเป็นคำถามที่ถามกันบ่อยๆดังนั้นเรามาดูกันตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วไอ้ชุดกลไกนะครับไอ้ชุดกลไกล็อกเกียร์4เนี่ยนะครับมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับทุกท่านนี่นะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเกียร์ว่างส่วนร่องถัดมาเนี่ยนะครับส่วนร่องถัดมาที่ทุกท่านได้เห็นไหมมันจะมีร่องอยู่นะครับร่องตรงนี้เป็นร่องเกียร์4นะครับทุกท่านมันจะไปล็อกร่องตรงนั้นไว้นะครับแต่ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่านะครับหนึ่งละเวลาที่ท่านประกอบมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้ มันต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้มันต้องอยู่ด้านนอกอย่างนี้ แต่มันมีบางท่านนะครับมีบางเคสไปประกอบเอาไว้อย่างนี้ ไปประกอบอย่างนี้นะครับมันผิดนะครับถ้าประกอบอย่างนี้มันผิดนะ ประเด็นที่จุดที่มันถูกต้องนะครับมันจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับก็คือตำแหน่งนี้นะครับกลไกล็อกเกียร์4นะครับจะอยู่ในตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะอันนี้เอียงมุมกล้องให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆเลยนะครับทุกท่านเอานะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับสาเหตุที่เข้าเกียร์4แล้วมันหลุดนะตรงนี้มีแหวน1ตัวเด้อนะครับผมวางไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลืมใส่ <laughs> นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับเราถอดฟันเฟืองตรงนี้ออกมานะครับส่วนมากเวลาที่เราล้างมันจะมักจะหลุดออกนะครับ เราจะประกอบไม่ถูกนะเดี๋ยวจะ ประกอบให้เพื่อนๆดูนะนี่เห็นไหมสปริงตัวนี้นะครับถ้าสปริงตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ถ้าหนึ่งละมันล้า นะครับมันล้าเนี่ยมันจะไม่ล็อกเกียร์4ให้อย่างแน่นอนเลยแหละนะครับแต่ก็เป็นไปได้น้อยมากนะครับในเรื่องของประเด็นที่ว่ามันล้านะครับแต่ส่วนมากประเด็นที่เจอนะครับสาเหตุที่เจอว่าเกียร์4นะครับ เกียร์4เล่นคลัตช์มันกระโดดไปเป็นเกียร์ว่างก็คือหนึ่งละตรงนี้มันหลุดเนี่ยตรงนี้มันหลุดนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยนะครับมันหลุดนะครับสองนะครับสปริงตัวนี้ขาดหรือว่าหักนั่นเองนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับว่าสปริงของเรานะครับ สปริงของเราเนี่ยมันขาดมันล้าหรือไม่นะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะไปประกอบแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นน่ะมันประกอบแบบนี้จริงนะครับมันประกอบแบบนี้จริงๆนะบางรุ่นแต่ในรุ่นนี้มันไม่ได้ประกอบแบบนั้นนะครับในรุ่นนี้มันใส่แบบนี้นะครับสำหรับเฟืองล็อกเกียร์4นะอันนี้ใส่ยังไม่ลงล็อกนะครับมันจะต้องอยู่ตำแหน่งฝั่งนี้นะครับทุกท่านนะอ้าวสมมุติว่าถ้าเราล้างแล้วมันหลุดออกมาล่ะนะครับถ้าเราคว่ำล้างแล้วหลุดออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับที่มันจะหลุดออกมานะครับตรงนี้มันไม่หลุดแล้ว นะครับเวลาประกอบก็ใส่แหวนตัวใหญ่เนี่ยเข้าไปก่อน ใส่แหวนปั๊บนะครับแหวนลงไปนะครับบูทนะครับ นี่บูทนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับคว่ำหน้าลงแบบนี้นะครับ คว่ำหน้าลงนะครับนี่นะครับเห็นไหม ตำแหน่งที่เขาอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านแล้วก็ใส่แหวนตัวบนเข้าไปนะครับส่วน ราวเกียร์อีกตัวหนึ่งที่มักจะหลุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่ถ้าหลุดออกมามันก็จะมีอยู่แค่นี้เองนะครับมีแหวนหนึ่งตัวเนี่ยนะครับเห็นไหม นี่มีแหวนดาวหนึ่งตัวนะครับแหวนดาวก็ใส่ลงไปในร่องฟันเฟืองอย่างนี้นะครับ ตามด้วยฟันเฟืองเนี่ยนะครับตามด้วยนี่นะครับตามลงไปเลยนะครับเห็นไหม นะครับตามลงไปเลยนะครับถ้ามันหลุดนะครับแล้วก็แหวนหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่แหวนลงไปแล้วทั้งสองตัวนะครับให้สังเกตด้วยนะครับรถบางคันแหวนมันไม่มีมานะครับทำไมมันไม่มีมานะครับจริงๆแล้วมันมีอยู่นะครับทุกท่านมันมีทุกคันแหละแต่ว่ามันติดมาอยู่ฝั่งนี้ไงมันติดมากับลูกปืนเนี่ยนะครับมันมักจะติดออกมากับลูกปืนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่แหละนะครับฝั่งตรงข้ามแข้งเห็นไหมอีกฝั่งนึงเนี่ยนะครับมันจะติดออกมานะครับทำให้เราหาไม่เห็นทำให้เราไม่สังเกตนั่นเองนะครับทุกท่าน นะครับอ้าวประเด็นต่อมานะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟเกียร์นั่นเองนะครับข้างในก็จะมีสปริงอยู่แบบนี้นะครับก็ให้เรานะครับทำการตรวจเช็คด้วยว่ากดลงไปนะครับเวลาเรากดลงไปมันเด้งแบบนี้หรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะประกอบเครื่องนะครับถ้าหากว่าเราไม่เช็คเนี่ยนะครับ ประกอบเข้าไปปั๊บนะครับไฟเกียร์ไม่ติดน้ำมันจะยุ่งนะครับตรงนี้นะครับเป็นปุ่มไฟเกียร์นะครับทุกท่านเอาละนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คก็คือตำแหน่งนี้ตรวจเช็คไว้ให้ดีนะครับนี่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง ปั๊มน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับเฟือง ตัวล็อกปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับมันจะต้องเข้ามานะครับกับแกนตัวนี้นะครับต้องเล็งให้ดีนะเวลาประกอบเดี๋ยวจะมีเทคนิคการประกอบมาฝากเพื่อนๆแต่ตอนนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องของสปริงสตาร์ทกันสักนิดหนึ่งนะครับใน คลิปนะครับที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับว่าเวลาที่เขาไปทำการแปลงคลัตช์มือมาแล้วเขาทำการเชื่อมไม่ว่าจะเป็นเชื่อมแกนเกียร์นะครับฝั่งโน้นเชื่อมชามคลัตช์นะครับแล้วมันเกิดเป็นอาการคันสตาร์ทกระตุกสาเหตุก็เพราะว่า เวลาที่ปล่อยกระแสไฟเข้าแกนสตาร์ทนะครับมันทำให้เฟืองตัวนี้นะครับเฟืองตัวล่างเนี่ยนะครับเฟืองตัวล่างนะครับมัน arc นะครับมัน arc เป็นรอยติดกันกับแกนกลางนะครับทุกท่านเฟืองตัวล่างเป็น arc เป็นรอยติดกันกับแกนกลางทำให้เวลารอบเครื่องมันทำงานเกียร์มันหมุนเนี่ยนะครับมันจะกระตุกเพราะว่ามันฝืดนั่นเองนะครับทุกท่านนะสาเหตุมันก็เกิดมาจากการวางตำแหน่งสายกาวที่ผิดจุดผิดเป้าหมายนั่นเองนะครับเวลาเราเชื่อมคันเกียร์เราก็ต้องปล่อยไฟเข้าคันเกียร์เวลาเราเชื่อมคลัตช์เราก็ต้องปล่อยไฟเข้าชามคลัตช์นั่นเองนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปพิจารณาด้วยก็แล้วกันเรื่องของ การเชื่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกท่านนะก็ฝากเพื่อนๆไว้เลยครับทุกท่านทีนี้นะครับเราก็มาใส่สปริงสตาร์ทกันนะครับสปริงสตาร์ทนะครับให้สังเกตเขี้ยวตรงนี้นะครับเขี้ยวตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับมันจะมีรูอยู่นะครับฝั่งนี้นะครับ กล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะนี่ตรงนี้นะครับตรงปลายนิ้วผมนะครับมันก็จะมีรูอยู่นะครับเห็นไหมนะครับมันมีรูอยู่นะครับดังนั้นเราก็เอาสปริงนะครับ ไปสวมเข้ารูนะครับทุกท่านไปสวมเข้ารูเลยนะครับพอเราสวมเข้ารูแล้วนะครับอ้าวมันยังไม่เข้านี่หว่า <laughs> เข้าแล้วนะครับ พอสปริงเข้าไปภายในรูแล้วนะครับทีนี้เราก็เอาบูทตรงนี้มาใส่นะครับเอาบูทมาใส่เนี่ย นะครับบูทตัวเก่ามันแตกนะครับในกรณีที่บูทเก่ามันแตกเราอาจจะกลับด้านนะครับกลับด้านเนี่ยสไลด์รูนะครับสไลด์รูให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วกลับด้านก็ได้แต่มันก็มีขายนะครับก็ซื้อมาใส่เลยก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะไปลงตรงร่องสปริงพอดีนั่นแหละนะครับตรงร่องสปริงเมื่อกี้นะครับก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่แล้วนะครับตรงนี้เราก็ใส่แหวนล็อกลงไปเลยนะครับทุกท่านใส่แหวนล็อกลงไปกันหลุดนั่นแหละนะครับทุกท่านตรงนี้อาจจะใส่ยากสักนิดนึงนะครับอาจจะต้องออกแรงสักนิดนึงในการใส่นะ พอเราใส่แล้วนะครับเราก็เอี้ยวสปริงเลยนะครับบิดสปริงนะระวังมันบาดแข้งนะครับทุกท่านนะก็บิดสปริงมาลงรูตรงนี้นะครับว่าลงรูตรงนี้แหละเนี่ยนะครับ เนี่ยก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนสปริงสตาร์ทนะครับของ Honda Wave 110i นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านก็นะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาประกบเครื่องกันนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็มาเปลี่ยนสปริงสตาร์ทเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับพี่น้อง FC ทั่วโลกนะครับ สำหรับท่านที่นะครับมีอาการสปริงสตาร์ทขาดนะครับก็จะประกอบประมาณนี้นะครับภายในห้องเครื่องนะครับทุกท่าน